อู้วันนี้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะไปตามหาอะไรกันจ๊ะ นี่เหมือนจะเจอนางเงือกแล้วค่ะ เรามาสู่ใต้ทะเลลึก ว้าว
ปากยาวใช่ไหม
มาแล้ว พร้อม bye bye เร็ว พร้อมกับพี่พอใจ bye bye เร็วเร็ว นี่ อ่าใช่ ตอนนี้เราถึงแล้ว อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านหว้ากอ มาเลยเด็กๆ อู้วันนี้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่จะไปตามหาอะไรกันจ๊ะ ใช่ไหมสไปเดอร์แมนตามหาอะไรจ๊ะ ไอรอนแมนตามหาอะไรจ๊ะ ไปไป let's go พาเพื่อนๆไปเลย อ้าว พี่พอใจเจอเพื่อนแล้ว วันนี้มาตามหานางเงือกกัน ว้าวอู้ฉลามยักษ์ ไหนเจออะไรครับ อู้ ว้าว เก็บรูปปะ นะมาถึงแล้วเราก็มาวัดส่วนสูงกันพี่พอใจก่อนเลย อ๋ออยู่สีส้มนะ อ่าต่อไปน้องพร้อมสไปเดอร์แมนสูงเท่าไหร่ อ่าสีส้มเหมือนกัน เอ้าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนกับไอรอนแมนเราเจอทรานส์ฟอร์เมอร์นะ เราเจอหุ่นยนต์นะ ไปตามหาหุ่นยนต์ก่อนเร็วก่อนจะไปหานางเงือก ส่งพลังให้กันส่งพลังให้กัน อ่า นี่เหมือนจะเจอนางเงือกแล้วค่ะเรามาสู่ใต้ทะเลลึกอุ้ยเจอหอยอยู่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงเฮ้ยนึกว่านางเงือกนี่ตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วนะคะโอ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ อ่า ไปกันเลย อ่ะ น้องพร้อมหย่อนไม่ถึงพี่พอใจหย่อนยังลูก อุ้ยได้ยินเสียงแล้ว ค่อยๆกันนะเบาๆนะเบาๆนะ อุ้ยเจอตัวอะไรอ่ะ ช้างภาษาอังกฤษคืออะไรคะ เอาช้างภาษาอังกฤษ elephant นี่เลยแต่ว่ายังเป็นของปลอมอยู่นะเป็นภาพวาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เจอเพื่อนพร้อมอยู่ตรงนี้เพื่อนพร้อมทักทายหน่อยเร็วเพื่อนพร้อม <laughs> เหมือนเลยเพื่อนพร้อมกับเพื่อนที่พอใจ ว้าวมืดแล้วนะเจอของจริงแล้วนะเมื่อกี้เป็นแค่เริ่มต้น ตรงนี้จะเป็นแหล่งระบบนิเวศนะคะแหล่งต้นน้ำลำธารต่างๆเลย ก็จะมีปลาอยู่มากมาย อ่า นางเงือกอยู่ด้านในมั้งเราต้องตามหานะไปดูสิพี่พอใจดูตามบ่อนะบ่อไหนมีนางเงือกหรือเปล่า อุ้ยสลา อุ้ยตัวอะไรอะ ซาลาแมนเดอร์นี่เลยอันน้องพร้อมหลบคุณแม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยซาลาแมนเดอร์นี่ ว้าว axolotl อู้อู้เปลี่ยนสีด้วย มีสองตัวสลาแมนเดอร์อ่านี่เราเดินข้ามสะพาน ตรงนี้มีระบบนิเวศป่าชายเลน ระวังระวังคนด้วยลูก นี่นางเงือกมายังอ่ะเห็นนางเงือกยังระหว่างทางมีนางเงือกเปล่า ไม่มีอ่ะเราต้องไปตามหากันต่อนะ ว่านางเงือกจะอยู่ที่ไหนน่ะ นี่ตามทางนี้จะเป็นระบบนิเวศต่างๆนะคะมีปลาสายพันธุ์ต่างๆมากมายเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนางเงือกกันก่อน เพราะว่าได้เวลาโชว์นางเงือกเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตรงนี้ไปเร็ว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 อุ้ยนี่เจอแท้งใหญ่ด้วยไปเจอไปถ่ายรูปตรงข้างหน้าก่อน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มาแล้วไปเร็วเข้าไปเลย มาแล้วนางเงือกมาแล้ว ว้าว นั่นไงมาทางนี้มาทางนี้น้องพร้อมมาทางนี้น้องพร้อมพี่พอใจมาทางนี้ ว้าว อู้ ว้าว
มันเลือก มันเลือกไม่สั่งตัวเลย
พร้อมบ๊ายบายเร็วพร้อมกับพี่พอใจบ๊ายบายเร็ว นี่ มีหัวใจด้วย
เลือกเลือกผู้ชายกับเลือกผู้หญิง
ใช่ มาทางนี้เร็ว น้องพร้อมพี่พอใจตามมาเร็วตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำใหญ่ๆเป็นวงกลมนะคะเด็กๆก็เดินได้มีกระจกรอบๆเลยอ่า ว้าว ว้าวสวยจังเลยนางเงือกวันนี้เป็นสีอะไรเนี่ยนี่ bye bye นี่นางเงือกทำท่าหัวใจให้ด้วย
น่าจะอะไรลิปสติก
ก็ต้องทาสิลูก
โอ้ใจ
นี่ ไม่ไม่ค่ะมันมีลิปสติกแบบกันน้ำ อ่าโอ้ ว่ายเก่งจังเลย ว่ายอยู่ท่ามกลางปลามากมายตัวเล็กตัวใหญ่ดูสิ
นั่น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  ปลาหลับ กำลังจับอยู่
ตัวไหนกำลังหลับอยู่ไหนตัวไหนนั่นใช่ไหมนอนนิ่งเลย
ใช่ แต่ว่าเขาไม่หลับตานะ
เออ วิเห็นหางอีกตัวหนึ่งโผล่มาแล้วจะลงมาไหมนะ จะมีกี่ตัวนะ มีเผื่อมีเงือกออกมาอีกนะ
นี่เพื่อ
นี่นี่มาแล้วเงือกผู้ชายบ๊ายบายแล้ว
เพื่อ ผู้ชาย ผู้ชาย
เขาไม่ได้ยินเราไม่เป็นไร เอาหางติด ออกได้ไหมโอเค เพราะว่าหางยาวมากใช่ไหมอาจจะมีติดโขดหินก็ได้
นั่นน่ะเขาจะมีหางสั้น ตัวนี้น่ารัก
ตัวไหนตัวเล็กใช่ไหม วิแม่เห็นตัวที่สามแล้ว
ไหน
โน่นโน่นโน่นเห็นหางตัวที่สามแล้วนู่นหนึ่งสองสามเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ย นั่นมันลูกลูกมันไม่แค่สอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่มันไม่รู้หางพ่อ แม่
โอ้ เดี๋ยว
พ่อแม่ลูก
<laughs>
แล้วไหนพี่ล่ะพี่
เอ้าสามก็พอมั้ง นี่มาแล้ว ว้าว ว้าวสวยมาก
นี่
มุดไปเลยมุดไปเลย ไปอยู่ข้างล่าง นี่น่ารักจังเลยบ๊ายบาย พี่พงษ์ด้วยบ๊ายบายให้หน่อยนี่ส่งจุ๊บด้วย ว้าวแข็งแรงมาก เป็นเงือกที่มีซิกแพคเท่มากเลย นี่มาแล้วนางเงือกแสนสวยอีกสองตัว เขาลงอืม นี่เราเลยแท้งมาแล้วมาดูมีอะไรต่อว้าวตรงนี้มีที่ถ่ายรูปเรืองแสงด้วยอ่าเป็นโลกใต้ทะเล นี่เลย โอ้แล้วก็มีปลาอื่นๆมากมาย วิเจอ angelfish เจอ angelfish พี่พอใจพาไปดูซิตัวจริงหรือตัวปลอม ปลาตกเบ็ดหรือ angelfish อาศัยอยู่ใต้ทะเล ที่แสงไม่สามารถส่องไปถึงโอ้โหนี่เลย นะคะ วิ ป๊าป๊าเจอกระเบนแล้วไปเร็ว วิตรงนี้คือ อุโมงค์ใต้น้ำ ไปดูซิมีอะไรอยู่ในอุโมงค์บ้าง ว้าววินั่นไงเจอแล้วที่เราตามหา นี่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 พี่พอใจบนนี้
สองตัว
นี่เต็มไปหมดเลย
สามตัวแล้ว
สวยจังเลย
นี่นี่
เหล่าปลาแหวกว่ายเต็มไปหมดเลยในอุโมงค์แห่งนี้ ไหนว้าว ฉลามฉลาม นี่
อ๋อ
ว้าว
กระเบน
น้อย
นี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ไปดูเขาทำอะไรกัน
เขาให้อาหารปลาอยู่
วิเขาให้อาหาร นี่
เขาให้อาหารอยู่
พี่พอใจเห็นเปล่าลูก
เดี๋ยวจะอุ้มไหม
นี่ดูเขาให้อาหาร
เขาให้อาหารอยู่
นี่เรามาเจอจังหวะโชคดีจังเลย ที่พี่ลงมาให้อาหารอยู่ เป็นอะไรเนี่ยพี่พอใจเห็นไหมเป็นหอย
พี่ให้อาหารอาหารปลาอยู่ครับ บ๊ายบายพี่บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายแล้ว นี่อ่ะพี่ส่งจุ๊บด้วย อ่าดูสิ
กระเบนกระเบน
กระเบนกระเบนกระเบน
นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะให้เดี๋ยวเขาจะให้
กระเบนหางยาวป๊าป๊า
อุ้ยปลากระเบนมาสิพี่
กระเบน นี่นี่กระเบนมากินกระเบนมากิน
เออ
กระเบนมากิน
โอ้
โอ้โห ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมกระเบนหางยาว
โอ้
กินหอยนะกินหอย
กระเบนกินหอยลูก
เออ
แล้วทำไมปลากินหอยได้อะ
เป็นอาหารของปลาไง
อาหารมันเคี้ยวเคี้ยวบดได้
นั่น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 
หรือว่าหอยที่ตายแล้ว
นี่พร้อมดูเลยลูก
กระเบนกระเบน
ว้าว
ปากยาวใช่ไหม <laughs> ปลาเป็นฉลามเลย
เฮ้ยนี่ฉลาม
อุ้ยมีปลาฉลาม
ฉลาม ฉลามฉลามฉลามโอ้ยมีปลามา
เด็กๆดูตรงไหนไหนก่อน นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร อู้ อุ้ย ปลาดาวยักษ์แล้วมีปลาดาวนอนเต็มไปหมดเลยนอนกันสบายใจเลยนะพวกเธอ นี่ มีปลาดาวกับมีหอยแล้วก็มาเกาะอยู่ตามขอบนี้ด้วยดื้อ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  มันใหญ่มากได้ดูใกล้ๆก็วันนี้แหละโอ้อุ้ยมีแมงดาด้วยค่ะ อ้าวเด็กๆไปไหนแล้วพร้อมกับพี่พอใจโอ้าตรงบ่อนู้นมีอะไรไปดูกันไปดูกัน พาแม่ไปดูเต่าใกล้ๆเลย ไปเลยไปดูซิในนี้มีเต่าอะไรบ้าง ตรงนี้มีเต่าอะไรบ้างครับพี่พอใจตรงนี้มีเต่าอะไรบ้างคะช่วยอ่านหน่อย ตัวสีเหลืองๆเต่าตะอะไร
มันมีมาอยู่ใกล้เลย
อุ้ยมาอยู่ใกล้เลย
ตัวสีน้ำตาล
อ๋อมีเต่าตะหนุกับเต่ากระบ๊ายบายระวังหัวทิ่มนะเด็กๆ
ระวัง
ใช่ เออถ้ามาดูเต่าห้ามห้ามเอานิ้วแหย่ลงไปใกล้ๆนะคะ
ที่ทำแบบ
ได้ได้เพราะว่ามันจะกัดเอาได้นะ
ไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนเดิม
อ๋อเป็นตัวใหญ่เป็นพ่อกับแม่หรือเปล่าเป็นปู่กับย่าหรือเปล่า ถ้าเกิดลูกเขาอาจจะแยกไปอีกฝั่งหนึ่งลูกถ้าเกิด baby baby อะ สวยจังเลย
ถ้าเขาไปเบียด ถ้าเขาไปเบียดไง
ตัวสีเผือกๆเนี้ยคือเต่าตะหนุ อ่า ทำไงคะ ไหนมันทำไงคะ โอ้โหเหมือนเต่าเลยค่ะส่วนตัวไหนนะเต่ากระน่าจะเต่ากระตัวนี้เต่ากระ อ่าโอเค อ่ะเด็กๆภารกิจของเราวันนี้สำเร็จไหมคะ ตามหานางเงือกเจอกี่ตัว สามตัวเลยอ่ะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กัน เพื่อนๆมาเที่ยวที่ว่าอะไร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพร้อมพาเพลิน อ่ะพร้อมสไปเดอร์แมนก็ได้อ่ะอ่ะ